หลายคนอาจจะคิดว่าการจะมั่งคั่งได้เนี่ยต้องรู้เรื่องการเงินแบบลึกซึ้ง ต้องมีสูตรลับอะไรซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมพฤติกรรมของเราถึงสำคัญกว่าความรู้ที่เรามีซะอีก เอาล่ะครับ มีคำถามหนึ่งที่อาจจะฟังดูแปลกๆ ให้ลองคิดตามกันเล่นๆ คำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย และคำตอบก็คือภารโรงครับ ใช่แล้ว ฟังไม่ผิดหรอกครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ โรนัลด์ รีดภารโรงคนหนึ่ง ตอนเสียชีวิต เขาทิ้งมรดกไว้ให้การกุศลถึง แปด ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ริชาร์ด ฟาสโคน ผู้บริหารระดับท็อปที่จบ เอ็ม บี เอ จากฮาร์วาร์ดแท้ๆ กลับต้องประกาศล้มละลาย โห เรื่องราวของคนสองคนนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันบอกเราว่าความสำเร็จทางการเงินเนี่ย มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนอะไรเลยครับ แต่มันเป็นทักษะที่เรียกว่า soft skill มากกว่า คือวิธีการที่เราปฏิบัติตัวกับเงินเนี่ย มันสำคัญกว่าความรู้ที่เรามีในหัวเสียอีก และนี่แหละครับ คือแก่นหลักที่เราจะมาขยี้กันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย มาลองเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับคำว่าความมั่งคั่งกันก่อน คืออย่างนี้ครับ การใช้เงินเพื่อโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีเงินเยอะแค่ไหนเนี่ย มันคือวิธีที่เร็วที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้เรามีเงินน้อยลง ความมั่งคั่งจริง ๆ มันไม่ใช่รถหรู ไม่ใช่บ้านหลังโตๆที่เราเห็นกันภายนอกหรอกครับ แต่เป็นสินทรัพย์ที่มันซ่อนอยู่ คือเงินที่ยังไม่ได้ถูกใช้จ่ายออกไปต่างหาก มีคำพูดหนึ่งจากที่ปรึกษาทางการเงินของริฮานน่าที่ผมว่ามันฮาแต่จริงมากเลยนะ เขาบอกว่า นี่จำเป็นต้องบอกเธอจริง ๆ หรอ ว่าถ้าเอาเงินไปซื้อของ สุดท้ายก็จะเหลือแต่ของ แต่ไม่เหลือเงิน คือมันก็ตรงไปตรงมาแบบนี้แหละครับ ใช้เงินซื้อของก็ได้ของ เงินก็หมดไป ง่ายๆ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างคนรวยกับคนมั่งคั่งสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะ รวยเนี่ยคือมีรายรับเยอะ เห็นได้ชัดๆ จากรถแพงๆ บ้านหลังใหญ่ ๆ ที่เขาใช้โชว์ แต่มั่งคั่งเนี่ยมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นครับ มันคือเงินที่ไม่ได้ถูกใช้ไป มันคืออิสระ คือทางเลือกที่จะซื้ออะไรก็ได้ในอนาคต โอเค พอเราปรับ mindset กันแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันในเชิงปฏิบัติบ้างดีกว่า ว่าจากความคิดเนี่ยจะเปลี่ยนไปสู่การกระทำได้ยังไง เพราะกรอบความคิดที่มั่งคั่งนี่แหละครับ ที่จะนำไปสู่นิสัยที่มั่งคั่ง มันเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าความคิดเราถูกทาง พฤติกรรมที่ถูกต้องมันจะตามมาเอง จริง ๆ แล้วกลไกการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันมีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองครับ ขั้นแรกหาเงิน ขั้นที่ สอง ออมเงิน และขั้นสุดท้ายคือเอาเงินที่ออมไปลงทุน ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จะบอกว่าการลงมือทำแต่ละขั้นเนี่ยต้องใช้วินัยสูงมาก เรื่องการออมเงินนี่เป็นหัวใจเลยครับ จะออมให้ได้ผลเนี่ย เริ่มง่าย ๆ เลยคือ ลองจดรายรับรายจ่ายดูก่อน จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เงินเรามันหายไปไหนหมด พอเห็นแล้วก็ค่อยๆ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือที่เรียกว่าของที่อยากได้ออกไปจากของที่จำเป็น แต่เคล็ดลับที่ work สุดๆ เลยนะ คือการตั้งเป้าหมาย แล้วตั้งโอนเงินอัตโนมัติไปเลยครับ มันเหมือนบังคับตัวเองให้มีวินัยไปในตัว โดยที่เราแทบไม่ต้องฝืนใจเลย พอมีเงินออมแล้วก็มาถึง step ต่อไปคือการลงทุน ทำไมต้องลงทุน ก็เพราะเป้าหมายหลักเลย คือต้องทำให้เงินของเรามันโตเร็วกว่าเงินเฟ้อครับ ไม่งั้นเก็บเงินไว้เฉยๆ มูลค่ามันลดลงทุกวันนะ แล้วหัวใจของการลงทุนคืออะไร คือการกระจายความเสี่ยงครับ อย่าเอาไข่ทุกฟองไปใส่ในตะกร้าใบเดียว อาจจะแบ่งไปลงหุ้นบ้าง ซึ่งก็เหมือนเราไปเป็นเจ้าของบริษัทเขาเล็กๆ ลงพันธบัตรบ้าง เหมือนเราให้รัฐบาลหรือบริษัทใหญ่ๆยืมเงิน เพื่อที่ว่าถ้าพลาดตรงไหนไป มันจะได้ไม่เจ็บหนักครับ แต่เดี๋ยวก่อน การสร้างความมั่งคั่งมันไม่ได้มีแค่หาเงิน ออมเงิน ลงทุน แล้วก็จบนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการอยู่รอดให้ได้ในเกมนี้ ซึ่งมันเป็นเกมระยะยาวครับ และแน่นอนว่ามันต้องเจอทั้งความเสี่ยง และความผันผวนของตลาด มันมีแนวคิดหนึ่งที่เจ๋งมาก เรียกว่า tails you win หรือหางยาว เขาบอกว่าในเกมการลงทุนเนี่ย เราอาจจะตัดสินใจผิดได้เกินครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ขอแค่มีชัยชนะครั้งใหญ่ ๆ แค่ไม่กี่ครั้ง มันก็สามารถชดเชยความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ทั้งหมดได้แล้ว นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการยืนระยะอยู่ในเกมให้ได้นานที่สุดถึงสำคัญมาก แล้วจะบอกว่าการล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆ ในโลกการลงทุน ดูอย่างในตลาดหุ้นสิครับ อย่างบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีเกินครึ่งเลยนะที่มูลค่าหายไปเกือบหมดแล้ว ไม่เคยกลับมาอีกเลย เนี่ยแหละครับคือข้อพิสูจน์ของแนวคิด Tails You Win ชัดๆ เลย คือเราไม่จำเป็นต้องเลือกถูกทุกตัวก็ได้ ขอแค่ตัวที่ถูกมันปังจริง ๆ ก็พอ และนี่คือประเด็นที่คนมักจะลืมกัน คือการสร้างความมั่งคั่ง กับการรักษาความมั่งคั่งไว้เนี่ย มันเป็นคนละทักษะกันเลยนะครับ การรักษามันไว้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยความถ่อมตน แล้วก็ต้องมีความกลัวอยู่ลึกๆ ด้วยว่า สิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดมันอาจจะหายไปได้ทุกเมื่อ การอยู่รอดให้ได้นี่แหละคือสุดยอดทักษะเลย ลองดูกราฟนี้สิครับ นี่คือดัชนีดาวโจนส์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จะเห็นเลยว่ามันมีช่วงที่ตกต่ำแบบน่ากลัวอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เกิดขึ้นบ่อยด้วย แต่ถ้าเราลอง zoom out ออกมามองภาพใหญ่ ๆ ดูสิครับ แนวโน้มในระยะยาวของมันคืออะไร มันคือขาขึ้นตลอดเลย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองครับ มองความผันผวน ความไม่แน่นอน หรือช่วงที่ตลาดตกต่ำเนี่ย ให้มันเป็นเหมือนค่าตั๋วเข้าชมครับ ไม่ใช่ค่าปรับ มันคือค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนงามๆในระยะยาว ถ้าเราเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ได้นะ เวลาเจอช่วงตลาดแดงๆ เราก็จะใจนิ่งขึ้นเยอะเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาคุยกันถึงเป้าหมายสูงสุดของการมีเงิน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไปไกลกว่าแค่การมีตัวเลขในบัญชีเยอะ ๆ มากเลยครับ มีนักจิตวิทยาชื่อแองกัส แคมเบลเคยพูดไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการที่คนเรารู้สึกว่าสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้เนี่ย เป็นตัวทำนายความสุขได้ดีกว่าปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ทั้งหมดซะอีก คือมันสรุปได้ดีมากเลยนะว่าเป้าหมายของการมีเงินจริง ๆ มันไม่ใช่เพื่อสิ่งของแต่เพื่อการควบคุมและอิสระในชีวิตของเราเอง และนี่แหละครับ คือนิยามของความมั่งคั่งในรูปแบบที่สูงสุด นั่นคือ ความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ต้องการ เมื่อไหร่ที่ต้องการ กับใครที่ต้องการ นานเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ต้องการ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริงครับ และเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางสายนี้ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า อิสรภาพทางการเงินในแบบของแต่ละคนนั้น มันมีราคาเท่าไหร่